ทุกคนดูนี่เนี่ย CB 1100นะครับ ที่ใช้คำว่าคงความคลาสสิกยิ่งนัก หลายอย่างยังคงความคลาสสิกไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ากลม เรือนไมล์แบบเข็มชี้ไข่ได้นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์แบบ air cool นะครับ มีครีบเครื่องสวย พร้อมกับ4สูบเรียงที่ท่อออกคู่ซ้ายขวานะครับ และเอกลักษณ์ในยุคนั้นน่ะถ้าพูดถึงยุค 80 90
ออก DBigbike อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
ท่อต้องชุบโครเมียมยันปลายนะครับ ยุคใหม่จะเป็นท่อดำๆเน้นแนวแบบเรโทรเน้นแนวแบบ เขาเรียกว่าออกแนวดุๆใช่ไหมแต่ในยุค 90 นะแต่นี่คือรถปี 2000 กว่านะ 2020 กว่าละ แต่คงความเอกลักษณ์ 90 ไหมแข้งเครื่องเป็นอลูมิเนียมปัดเงานะครับ พวกโครเมียมต่างๆนะครับ ดูเงาดูหลายๆอย่าง และเอกลักษณ์โซ่ราวลิ้นวางกลางนะครับ เป็นอะไรที่พูดแล้วขนลุกและอย่างหนึ่งคือสวิงอาร์มกล่องนะครับ บอกเลยว่ามันต้องเป็นกล่องนะครับ แล้วมาพร้อมกับโช้คคู่อย่างนี้ นี่คือ DNA หรือว่าจริตพิมพ์นิยมในมอเตอร์ไซค์เรโทรหรือเปล่านะ ใช้เข้ามอเตอร์ไซค์ไฟกลมยุค 80 90 เลยดีกว่า โดยเฉพาะตระกูล CB นะครับ CB 7ครึ่ง CB 1300 CB 400 Super 4 อมตะตลอดกาลนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า โอ้โห คันนี้แบบ อย่างที่บอกว่ามันเป็นรถปีใหม่นะ ที่ Honda เอามาทำขายใหม่ แต่อย่างที่บอกว่ามันก็น่าจะหายไปเร็วๆนี้ด้วยล่ะ เพราะว่ามันมีเรื่องตรงมาตรฐานไอเสียยุคใหม่ที่มันค่อยๆหายไป แล้วผมชอบตรงที่ว่าคันนี้เป็น4สูบเรียงก็จริง แต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ4สูบเรียงในยุคปี 2000 ขึ้นมา ใช้คำว่าไอเนี้ยไม่เหมือนใครด้วยโทนเสียงที่แบบว่าโทนเสียงยุค 80 90 น่ะมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีความทุ้ม แบบ ทุ้มนุ่มนะครับ อันนี้ผมเดินเบาแล้วนะ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังเลย แล้วมันจะมีความแบบแปรบๆหน่อย อันนี้นี่ท่อเดิมนะ ไม่ใช่ท่อแต่งนะครับ เสียงถือว่าไม่ได้ดัง แต่มีอารมณ์ ใช้คำว่ามีอารมณ์นะครับ โอ้โห พูดแล้วขนลุกเลยนะครับ ก็ใครที่อยากได้มอเตอร์ไซค์ยุค 80 90 ที่เป็นกลิ่นอายอารมณ์นั้น ใครที่แบบว่าโตทันในยุคนั้นนะ ใครขี่มอเตอร์ไซค์เกิน 20 ปีแล้วกัน เราจะจำ feel ได้ว่าเอ้ยรถมันต้องหนักๆหน่อยนะ แต่หนักแบบหนักแน่น ขี่แบบหนักแน่นแบบเข้าโค้งแบบเขาเรียกว่าน้ำหนักมันดีๆอ่ะไม่ใช่แบบรถเบาๆเหมือนสไตล์ยุคใหม่ อันเนี้ยยังเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่บอกได้เลยว่าเป็นรถโมเดลใหม่ปีใหม่ ที่ยังได้กลิ่นอายอารมณ์นั้นอยู่กับ Honda CB 1100 นะครับ ถ้าในยุค 80 90 รถมันจะมีประมาณ4เกียร์ 5 เกียร์ แต่ในรถโมเดลเนี่ย อันนี้คือเขากลับมาทำใหม่ มันกลายเป็น 6 speed แล้วนะครับ ถ้าเรามาดูเนี่ยที่เรือนไมล์6 speed แล้วก็คือมี 6 เกียร์แล้ว เข็มชี้ไข่คืออะไร ลองนึกภาพนะครับว่าบางคนปลดรอบจนวิ่งจนเข็มมันมาเงี้ย หรือวิ่ง top speed จนเข็มมันวิ่งมาเงี้ย เข็มมันจะชี้ไข่